<laughs> และนี่คือช่วง Talk and Trade Talk ไป Talk มาบิดครับผมดูจากการแต่งตัวแล้วไม่น่าเทรดด้วย <laughs> หยอกหยอกนะครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเทรด Green Laser Cameraman นะครับแล้วมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะแลกอะไรได้บ้างครับผมแต่ก่อนอื่นเลยจะมีคนเทรดกับเราไหมอะแต่งตัวไม่น่าไว้ใจเหม็นมากยังว่าอยู่ทำเลไม่ดีคนอื่นแล้วไม่ยอมกดชักโครกมีใครเทรดกับเราไหมครับผม Green Laser Cameraman ต้องใส่ให้เขารู้ด้วยโอเคมาแล้วครับผมยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยรีบเทรดกันจังเลยนะดูซิเขาจะยื่นข้อเสนอสุดเอ็กคูณ10โอ้อัปเกรดไททันโอ้โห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  มากันเป็นฝูงโอ้โหกองทัพเอว <laughs> มีอีกไหมเพื่อนพอหรือเปล่าขออีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิดนึงนี่ จริงๆอยากแลกอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราแลกโอ้โห มีมาอีก2ตัวอะให้หมดฝูงแล้วนะครับผมถ้าเราแลกไปเนี่ยเราจะไม่รู้ไงเพื่อนๆว่าภายในอนาคตเราจะได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับผมถ้าไม่ใช่อดเปรี้ยวไว้กินหวานก็กลายเป็นว่าอดหวานไปกินขมแทนครับเฮ้ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นคนรับซื้อเอล10 gem นะครับผมไม่ใช่ว่าจะขายนะผมตกใจราคาทำไมราคามันต่ำเตี้ยเล่ดินขนาดนี้มาแล้วครับโอ้โห Godly และ Green Laser Cameraman เพื่อนๆแต่ว่า Godly ตัวนี้ราคามันล่วงเอาล่วงเอา <laughs> จำนวนการออก 600,000 กว่านะครับมาแล้วครับผมข้อเสนอจากเบคอนเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย Titan Present Man นะครับยังก่อนนะพวกอันนี้เอาครับเพื่อนๆ Titan Present Man 2ตัวจริงปะเนี่ยเขาให้จริงใช่ไหมขออีกนิดนึงได้ไหม <laughs> นั่นไงไม่น่าบอกให้เขาบวกเพิ่มอีกนิดนึงเลย พอบอกให้บวกเพิ่มปุ๊บหายเขาอุตส่าห์ให้ Godly มาต้อง2ตัวไม่น่าโลภเลยเราว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับ Trading Plaza ครับผม ตอนแรกผมคิดว่าแต่มีคนแต่งตัวนะครับแล้วทำเป็นบั๊กอะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่ละ <laughs> เสาอะไรเนี่ยโอ้โหการก่อสร้างไม่ค่อยจะดีใน Trading Plaza มันก็จะรกๆแบบนี้หน่อยนะบั๊กกระจายทั้งบั๊กใน map บั๊กนอก map นะครับผมใน Trading Plaza ก็ไม่เว้น <laughs> เพื่อนๆดูดิเยอะมากเลยนะครับผมตรงนี้ก็มีนะแต่ผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะทราบแล้วแหละนะครับเพราะว่าโดยปกติ partner เนี่ยเขาก็จะมาเทรดใน Trading Plaza กันค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะแจ้งให้คุณอีวานแจ้งให้ผู้พัฒนาทราบและในส่วนของตรงนี้นะครับในที่สุดผมก็เจอเซิร์ฟคนไทยจนได้ครับเพื่อนๆดูซิเขาจะยื่นข้อเสนออะไรให้กับเราครับผมหลังจากที่ออกเปลี่ยนห้องมาประมาณ10รอบน่าจะได้ครับผมก็จะเจอเซิร์ฟคนไทย Titan Present Man ตามด้วย Santa TV Man รู้สึกว่าคุ้นๆนะแต่คนละเซิร์ฟนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้เป็นต่างชาติอันนี้เป็นคนไทยพอจะได้อีกสักนิดไหมครับ ไม่ได้แล้วได้แค่นี้แหละขาย100 gem โอเคมาช่วยอุดหนุนครับผม มีการเทรดมาแล้วบอกขาย100 gem ด้วยนะ เมื่อกี้ผมออกไปเช็คราคามานะครับเพื่อนๆ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 3,000 gem นะครับสำหรับเจ้า Green Laser Cameraman ตัวใหม่ณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปนะครับ แต่ถ้าถัดจากนี้ราคามันก็จะตกลงไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ถึง 1,000 gem นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เขายื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับเรานั่นก็คือ Godly ตัวใหม่ 2 ตัว Titan Present Man นะครับเพื่อนๆตัวละ 1,500 gem 2 ตัว 3,000 ก็เท่ากับว่าเราเท่าทุนนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าแลกไปนะก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับแล้วก็ไม่ได้กำไรราคาอยู่ประมาณนี้ อันนี้ผมเข้าไปเช็คใน Discord นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าภายในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะสำหรับ Godly ตัวใหม่นะครับผมสำหรับอะไรอ่ะ จะเอาอะไรให้เขาดีเนี่ยมีเอลมี Speaker Spider Camera Spider มีหมดแล้วดิพวกโทษทีนะ อันนี้ได้มีอีกไหมเอ่ย Santa Case หมดแล้วหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ไม่นับได้ไหม Sinister Titan TV Man อุ้ย มี Godly ด้วยเหรอ ตกใจหมด เมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆคิดว่าแต่จะให้ Godly เก่ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนๆ เราได้ Sinister Titan TV Man Santa TV Man แล้วก็กล่องของขวัญอีก 2 กล่องนะครับผม ซึ่งไม่รู้ราคาอีกแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่เช็คให้ครบหมดซะทีเดียวนะครับผมต้องออกไปเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งอัปเกรด Titan Cameraman Santa TV Man ปิดท้ายด้วย 15 gem <laughs> ผิด ให้ไม่ได้จริงๆเพื่อน อันนี้เอา ผมว่าอันนี้คุ้มนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเทรดกับเราจริงๆ หรือเปล่าครับ อัปเกรด Titan Cinema Man แลกกับ Green Laser Cameraman แอดนั่นไงผมว่าแล้วขอให้เราเพิ่มนะครับผม เพิ่มอะไรดีอะแป๊บหนึ่งนะขอคิดแป๊บอือฮือเขาให้เราเพิ่ม Godly แต่ประเด็นคือไม่มี <laughs> ไม่มี Godly นะครับผมมีแค่ Mythic โทษทีพวก มาเพื่อนขอข้อเสนอแบบปังๆ โชว์ให้ดูหน่อยสิฮัลโหล โอ้โห ปังพอไหม Sinister Titan TV Man ถือว่าได้อยู่นะครับผมเพื่อนๆ แต่ขออีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิดนึงอ่ะ what ยังไม่ได้พิมพ์เลย ทำไมใจร้อนจังเลยอ่ะ โอ้โห ขอพิมพ์นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับผม เบคอนว่าไงเอ่ย ขอข้อเสนอแบบปังๆ ปังมากเลยครับผม Titan Cinema Man อันนี้ได้เพื่อนๆ อัปเกรด Titan Cameraman 1 2 3 4 5 มากด ready เอาเลย อ๋อเขาเทรดผิดคน <laughs> ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจจะได้อัปเกรด Titan Cameraman 5-6 ตัว คุ้มนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าผมแลกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย แต่พอดีว่าเขาเทรดผิดคนไง มาครับ มาให้หมด มาให้หมด หมดแล้วหรือยัง Legend มาเป็นฝูงในงานนี้ Legend ก็เอานะครับผมถ้ามีเยอะๆเนี่ยเอานะเพื่อนๆ Legend ราคาดีนะครับผมตัวละ100 gem ราคายังไม่ค่อยตกอ่ะเท่าที่ผมดูนะครับอยู่ที่ประมาณ100เนี่ยแหละนะครับเขาถามว่าดีไหมจริงๆมันก็ดีเลยนะแต่ว่าผมอยากได้อัปเกรดไททันนะครับโทษทีเพื่อนนะเชฟทีวีแมน เราต้องรอเขาแบบพิมพ์มาก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งพิมพ์นะรอเขาเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ ไม่ไหวละใจร้อนโอเคไปเลยมา เอาไหมถ้าเอานี่คือเรากำไรนะครับผมเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่าดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะเอามั้งผมว่า บวกนั่นไงว่าแล้วนะครับบวกตลอดลบไม่ได้หรือไงลบก็ได้มา มีการสลับเป็นไททันเบสเซนแมนด้วยนะครับ